สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวเจไม่จ๋ำเจ by sopa วันนี้เฮาจะมานำเสนอไก่ทอดเจ หรือว่า KFC เจนะเจ้า วันนี้เฮาได้ขนุนมา เฮามาต้มเรียบร้อยละ หั่นเป๋นชิ้นๆ เนาะ ชิ้นพอคำแล้วเฮาก็มาจุบแป้งนะเจ้า จุบแป้ง ชิ้นใหญ่หน่อย ต๋อนใหญ่ๆ หน่อยเนาะ แล้วเฮาก็มาจุบแป้ง แล้วเฮาก็ทอด ต๋อนนี้เฮาก็ตั้งน้ำมันฮ้อนละ น่าจะเริ่มฮ้อนละ น้ำมันเริ่มเดือดละ แล้วเฮาก็จะเอาเนื้อขนุนตี้เฮาจุบแป้งเนี่ย ลงไปทอด เฮาต้องหื้อน้ำมันฮ้อน เอาควันขึ้นหรือยัง ถ้าควันขึ้นก็ใจ๊ได้โอเคละ ลองจุ่มผ่อเนาะ โอเค บ่ต้องใส่นักเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะติดกั๋นนะเจ้า บ่ต้องใจ๊ไฟแฮงเวลาทอด ใจ๊ไฟก๋างลงมา ค่อนมาอ่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบ่สุกไปเถิง พูดง่ายคือมันบ่กรอบเข้าไปเถิงข้างใน ทอดหื้อมันเหลืองเลยนะเจ้า เริ่มเหลืองแล้วเฮาก็ตักขึ้นเลย ทอดออกมาแล้วมันหน้าต๋าก็จะประมาณนี้นะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮารอทอดจ๋นเสร็จก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ เนี่ย เหลืออีกเยอะเลย แล้วมาผ่อขั้นตอนต่อไปนะคะ เวลาทอดออกมาแล้วก็จะเป๋นประมาณนี้ ดูเนื้อข้างในมัน เหมือนของจริงแต๊ๆ กิ๋นกับน้ำจิ้มซอสพริกเจนะเจ้า ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวเจไม่จ๋ำเจ by sopa ตวยนะคะ สวัสดีค่ะ